พอแล้วพอแล้วตายเลย ขี้เข็บนี่คือหยังขี้เข็บ
ฮะ
ขี้เข็บนี่คือหยัง
ขี้เข็บก็คือ อิหยังวะ
อันอยู่อันอยู่อันข้อต่อของเสื้อนั่นบ่
ตะเข็บ อิหยังอีก
มาแบบนิ่มๆเลย มีหยังนิ่มแหน่ในชีวิตที่เคยเจอมาที่เคยที่เคยจับแบบของนิ่มๆอะมีหยังแหน่
น้ำ
น้ำแหล้วนิ่ม
อืม
น้ำกูว่าเหนียวกูว่า แม่นบ่ แบบ
อิหยังวะ
นวลก็นิ่มเดะนวล
นวลหยัง
นวล <laughs> นวลนิ่มนิ่มนวล
อืมแต่หมายังงง
เงียบเกินเอาทองครับมื้อนี้ซุมเราสามคนก็นั่นครับยำบักม่วงเหลื่อมหุ่งๆอยู่
ทายไปดิ ทายไป
เฮ้ย แดงครึ่งอยู่ ตาย้านคักครับพี่น้อง
ครับคักหรือคักครับ
คักครับ
มื้อนี้เรามากินหยังครับ
กินสากกะเบือยันเรือรบครับ
จัดไปครับ
ม่วง บักม่วงยำบ่
มายำม่วง มันไม่ได้
ม่วงมะยำ
เรืออันหนึ่งเรือเรือเรือ
อิหยังวะ เรื่องมะยำ
ของเขาเมื่อกี้เลย แห้งโพด
เนาะ เซากูว่าเซาเล่น
คำแห้ง
อันนี้แห้งอันนี้
เอาลองลองลองจะคนเออเอาเอากันเลยเอาหน่อยลอง
อิหยัง
เอา แห้งแห้งหัวแห้ง
อิหยัง
เออเอาเลยเอาเลย
หัวแห้ง
กูสิเฮ็ดให้
หัวแห้งหัวแห้ง
หัวคือม้านี่
เดี๋ยวใน
เอ้ยเฮ็ดได้วะ
ลอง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  อีหยังวะ
บ่ได้แหม
เอ๊ะกูอยากกินซะโดนแล้วแหละ
เห็นบ่
หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ
สวัสดีครั บ
กูว่าสิเฮ็ดหัวพร้อมกัน สวัสดีแล้ว
ครับมื้อนี้เราสามคนมากินยำม่วงเสียงเลย
คือหยัง
เสียงเคยยังไง
เพราะว่าการกินของพวกเราอีกเป็นเคยครับ
เออ
นี่กินกับกิน
เออจังซี่จังซี่
เพราะว่ากินดู
ไม่ได้กินก็กินเพราะว่าบ่รู้ว่าสิถ่ายหยัง
ไป
กินกันเลยบ่ต้องเว้าหลาย
อืม
อ่ะ เอาเลยบ่
จั่งใดวะเฮ็ดเฮ็ดให้มันเออจังซี่จังซี่นี่เห็นแล้วเห็นยำแล้ว ผู้ใดกินก่อน
บ่งสาธยายมากเอา ผู้ใดจับเลยจับไปมุมเลย
เออ กินก่อนเลย
จับมุมจับมุม
สีแดงคักครับพี่น้อง ครับ บักพริกอัน
สีเป็นแสบๆเนาะ
มึงครับโอ้ยเป็นไงแดงจึ่งครึ่งเลยครับ
ส่วนซ่อนคือกินสตรอเบอรี่ <laughs> แดงจริง
อืม
อืมแซ่บ
คือกู
แซ่บเลย
บ่าวเท้าต้องเขาแล้ว
ทักมาเลยครับ เดี๋ยวผมสิไป collab นำ
โอ้
อ๋อเสีย
แสบน้ำอยู่เว้ย
อู้ขอน้ำขอน้ำเผ็ดเผ็ดเผ็ด คำแรกเนี่ยป้าคำใหญ่ใช่ปะ กินคำใหญ่พูด เหมือนไม่เผ็ดอ่ะ
อืม มันคำใหญ่แฮ่งแซ่บ
ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้
ก็จะอยากนำนะ
อืม
เพราะว่าเป็นตาแซ่บครับ
แซ่บครับ ยำแซ่บๆเลยนี่ เอา ต่อไปเลย
ยาม
<laughs> คอห้อง
ได้ประสานเสียงอยู่ดิ
เลี้ยวเลี้ยวเบื้องหน้ากูโลด กูขอคำนี้ อยากอยากโดนอ่ะ
เออคำนี้แหม
ป๋าครับนี่
แหม
ป๋าครับนี่
เหงื่อแตกแล้วนะ
โอ้
หน้าแดงแล้ว
มีส่วนอะไรสดน้ำแสบแห้ง
โอ้
บอกสูตรแน่บอกสูตรการปรุง เดี๋ยวจะพาไปซื้อ นี่
ได้สิบอกอย่าง
บอกครับ ผักบงม่วงมุนๆใส่พริกหลายๆครับนี่ครับสีแดงอาการนี้เลย
ท่านผู้ชมนี่เฮ็ดนำ
ใส่พริกให้มันแดงๆจังซี่อะใส่เลยครับ
มึงสีโลด เอานะ
เริ่มทั่วๆครับไอ้มาม่าเผ็ดซุ่มเฮากินเนี่ย แต่ว่าอันนั้นมันเผ็ดแบบร้อนๆอะอันนี้มันเผ็ดแสบ โอ้ เอาไหม
อิหยังวะ
กินเลย
ทุกวันบ่
เออ
มามาลาดคิวเลยครับ ผมก็อยากคือกันม่วงแซ่บๆนี่ ไผบ่อยากวะ อืมตอนปุ่มๆอ่ะ มันแสบท้องมันขี้มัน
อันที่ขึ้นมาอันบ่
อิหยังวะ
ขี้ <laughs> โอ้เหงื่อ
อันที่ถามราคาบ่
อันนั้นมันกี อันที่ เป็นงิ้มมันเปิดจังซี่บ่
ตี
เปิดจังซี่บ่
ตี ตี ตี
ฮีฮี
อืม
ได้ได้ตีก็ได้คือกันแหละ
ตี เออตีก็ได้อยู่เดะ
เออตีก็ได้คือกัน
เอาแน่เลยกูเพี้ยนแหละคำบรรยาย
เอาเนี่ย
โอ้มาเลยว่ะ
เอาเนี่ยมึง บ่ทันอิหยังอยู่
เอาแน่เข้ามาปมเนี่ยโอ้ย
สบาย สบายพี่น้อง ปมบ่นี่
โอ้บ่โปม
โอ้มาปมเลย
คำไหนวะ
โปมก็จับถ้วยมาสดอ่ะ
เด้
เออไม่ทันละ
โอ้โห ใจโหด
แกวะ
ถึกถึกถึกเนี่ย
พี่น้องพี่น้องที่อยู่
โอ้
เอา
ทางบ้านก็
ใจโหด เอาเอาเอา
อืม
แซ่บครับครับบ่เผ็ดเลย
กูยันได้อาบน้ำอีกอยู่
เบิ่งจากสี
เหงื่อแตกอะ
อืม
อืมเป็นไงเนาะ กลมกลมบ่
มึงกินคือเซยเนี่ยเนาะ ตั้งแต่
ไม่เคยดิ
สบาย
เลย ตานิ่งพร้อมดิ
สบายครับ
แสดงว่าแพ้แต่น้ำปลาหมด
พี่น้อง
อันอันอันนี้เซฟครับได้ใส่ปลาแดกบ่ครับ
โอ้
เชฟกะลาดีครับใส่ปลาแดกมาแล้ว
เบิ่งสี
โปมบ่จังสิโปมบ่
เบิ่งสีปลาแดก
ถือว่าโปมบ่
ได้อยู่ได้อยู่
กูว่าใหญ่อยู่เด้
เอาไหมเอาไหมเอาไหมเนี่ย
แมวบัด
เอ เอส เอ็ม อาร์
น้ำตาไหล ให้แล้วครับ คือจัง
ก็ยังสูนให้หกม่วง คุณใหญ่ มาครับตาผมเลย
คอคอเนี่ยคอเนี่ยใส่คอเนี่ยโอ้ยโอ้ย
กินน้ำเลยทีเดียวครับทาง
อืมเหงื่อออก
อืม
โอ้แก้วเนี่ยใครเนี่ยไป
เว้ย
เหลือลายอยู่ดิ
ปาด
อ่าพี่น้อง
เอาก็หยิบแต่คำปลอมดี
อืม อ่า
อืมเหงื่อออกเลย มึงเบิ่งหน้ามึงเหลือมมองๆ
หน้าเรื่องแล้วเหงาออกเนาะ
ฮ้อนแม่นบ่
ห่อนยังเจ็ด
ขนาดชูถอดเสื้ออยู่นี่
เอาไหมมึงถ่ายยัง
เดี๋ยวสิว่ากูบ่คือหมู่
อ๋อ
กูอยากเซ็ตนายนี่ ซุ่มมันแล้ว
เหลือลายอยู่ดิเปล่ากินเนี่ย
เออว่ะ เป็นไง ผมบ่
หาหกนาทีแล้วแต่ปลาไปซิบละ
ครับพี่น้อง
โอ้อยู่ยากอยู่ยาก
อืม
ขอ อภัยพี่น้องอะไร มา สั่นหลดละ มันสี <coughs> แน่สักแค่ไหน
กลัววอก
น้องๆหนูๆที่อยู่ทางบ้านนะครับ ก็อย่าเอาไปทำตามนะครับ มันเผ็ดจริงๆแสบท้องเลย ถ้าจะกินก็ยำปกติกินนะครับ อืม
ถือไว้นี่เพื่อนเพื่อนถือไว้นี่
พี่ๆก็ทำแบบความสนุกบันเทิงเฉยๆนะครับ อืม
โอ้
อ่า ไปครับ คำนี้ใหญ่เหมือนกัน
ปากกูเริ่มแดงแล้ว
เหงื่อมันบอกไหม
สวยๆคนนี้ยังแบบเฉยครับ
ถ้ามันแข็งและอันกินของเผ็ดนี่มันได้เป็นราชาดิ
มึงคำนี้ครับ
เบิ่งจากอาการล่ะ
โอเคครับ
เบิ่งสีครับพี่น้อง
น้ำมูกหน่อย
เบิ่งแบบโอ้มาต่วยกูสิกู
กินกันแซ่บๆนะครับผม อืม
โอ้บอย
กินได้ยังไงวะ
กูไปหาใบใหม่เศรษฐีดังเลย
กินมุกไหลละ
น้ำตากูไหลแล้ว
พี่ยังคลิปทรมานตัวเองอยู่เลย
ขออภัยนะครับ
กูถามเนี่ยกูถามเนี่ยเป็นใดทุ่มโหบ่ได้ทรมานตัวเอง
โคตรลงทุนโอ้น้ำลาย
อย่าลืมกดไลค์
โอแซ่ซับตะไคร้โอ
อืม้
ซับตะไคร้โอ
อืม้ มันแม่น้ำเกาเหลาเด้นี่
ปาดว่ะช่วยได้ยังไงอืมเอาเลยอย่ายอมอย่ายอม
กูคือยานแท้
รสดีรสดี
มันแม่นชูรส
สดสดสด
อ๋อจะไม่ให้
โอ้โห
อู้เอาวะเฮ้ย
เฮ้ย
มามา
สุด
เหลือแต่มึง
มาหากูอยู่โอ
ไปไป้ ไปขอเสียงสูดดัง
เออให้พี่น้องทางบ้านได้ยินยังสดน้ำต้นต้มไก่
ๆเอานั่งนักเอานั่งนัก
ดูดดูดดูด
บ่ลงคอสิ
ดูดแบบ
ไปจัด
เกือบเต็มปากอ่ะมันจังสิมีเสียงดังเออเฮ้ย
เอาอีกคำหนึ่ง
เออ
นั่นละ
อืม
<laughs> ได้สินพร้อม
เออ
พ่อครับพี่น้อง
เอาแก้วแจกดีวะ
อย่าลงคอลงคอมาอย่างยากเลยเออกูคือเอื้อมดีเถอะวะ
สวัสดีเอื้อมได้
ตั้งแต่กินโซดา
ครับก็มื้อนี้ก็เอาซ้ำนี่เนาะพี่น้อง
เนี่ยยามกูเอื้อมมึงบ่ทวง
โอ้ขอโทษครับ
โอ้โถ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 
ลูกหัวเฉย
ไปเบิ่งเด้อในคลิปเป็นเสียงเลย
บ่คลิปนี้อาจสิลงก่อนคลิปนั้นก็ได้
หยอดให้เราเนี่ย
เออ
จะบอกกินจะบอกกิน ครับมื้อนี้ก็ซุมเฮาก็เผ็ดหลาย
ปากแดงเลยครับนวดอองตอง
คลิปนี้ครับอย่าไปเฮ็ดตามนะครับไอ้
อ่ะ
เฮ็ดอิหยังใส่พริกหลายๆนี่
อันตรายครับอันตราย
แม่นครับ
อันตรายอีหลีคลิปนี้ อย่าให้ตามครับ
ก็สิ นะแต่ละคนก็สิอมชมพูจักหน่อย
ผู้บ่าวไทบ้านอ่ะ
ครับมื้อนี้ซุมเฮาลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปกดไลค์แฟนเพจให้ซุมเฮาพร้อม
แฟนเพจ Teeth Channel ครับ
อืม
อย่าลืมไปกดติดตามครับ search หาได้เลย
แฟนเพจ เฟซบุ๊ก
ครับมื้อนี้ซุมเฮาลาไปก่อนครับ
ครับ <laughs> ขี้มูกไหลแล้ว
สวัสดีครับ
ไป
สวัสดีครับ
ปิดคลิปปิดคลิป
เป็นเดี๋ยวนี้คลายเครื่องเบิด
เอาไหมกันนะเฮ็ดไหมกันนะ
มันมันมาวิธีเฮ็ดเว้ยมึงต้องเม้มปากบ่มึงต้องเม้ม จั่งซี้ก่อน เออมันสิออกเสียงซี้แล้วสูก็เฮ็ดต่อรัวๆเลยสูเฮ็ดต่อรัว มึงไปเฮ็ดข้างนอกเดี๋ยวมานี้ เออ
อิหยังอีกอะ
พอซะ แค่หัวซื่อก็สองนาทีเองแสดงว่ามาม่าเผ็ดๆกว่าว่าซั่น อืม ไอ้
ถ้ามันแข่งกิน
แซ่บใส่นี่
แสบมือนี่เป็นแผลนี่ เอาไปโจกปลาแดก โคตรแสบเลยมื้อนี้
หมายถึงปากปาก
แสบเบิดตัว เออแสบเบิด
แต่เบิดปากเลย
อืมหัวข้างในพร้อม
มันคือบทสูตรป่ะ มันคือตัด
อืม